สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพามาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เนื่องจากว่ามีคำถามของคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะเขาถามว่าถ้าเราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆจะเป็นอย่างไร วันนี้ต่ายก็พามาดูนะคะว่า เอ่อทั้งห้าขวดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ต่ายทำนานเกินสี่เดือนแล้วนะทุกคนยังไม่ได้นำไปใช้นะคะ เพราะว่ามันมีชุดเก่าๆอยู่ เอ่อขออภัยค่ะเกินสามเดือนนะคะ ประมาณสามเดือนกว่าๆนะยังไม่ถึงสี่นะ เพราะว่าต่ายยังมีตัวเก่าที่ยังพอใช้อยู่ไม่ไม่ว่าจะเป็นพวก อี เอ็ม นะคะ ก็จะจะทยอยใช้ตัวนั้นให้หมดก่อนแล้วค่อยมาใช้ตัวนี้เนาะทีนี้พอระยะเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยนะคะ ต่ายไม่แน่ใจว่าถ้าเกินสักปีนึงเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะ ตัวนี้คือเกินสามเดือนนะคะ เกินสามเดือนสีเขามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตัวนี้เนี่ยจากที่เคยแดงนะทุกคน สีเขาจะเริ่มเขียว แต่ว่าเชื้อความแดงของเขายังมีอยู่ด้านล่างนี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่ายจะเขย่าให้ดูนะคะ นี่วางไว้นานแล้ว นี่พอเขย่าค่ะทุกคน เขาก็กลับมาแดงเหมือนเดิม นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะทุกคน สีสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเนี่ยทำไป แล้วสีเปลี่ยนไม่ต้องตกใจนะคะ มันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นสามารถมีได้หลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำตาล แดงอมม่วงนะคะ หรือออกส้มอมเหลือง รวมถึงสีเขียวนะคะเป็นได้หลายสีเลยค่ะ แต่ว่าคุณสมบัติเขาก็ยังมีความคล้ายคลึงกัน คือนำไปใช้รดพืชรดผัก นำไปใช้ปรุงดิน นำไปใช้หมักปุ๋ยได้เหมือนเดิมนะ อ่ะทีนี้ขวดนี้เดี๋ยวต่อยจะเขย่าให้ดู เรามองเห็นเป็นสีแดงพอเราเขย่าไปแล้วยังเป็นสีแดงไหม ก็ยังเป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ ก็เลยเชื่อว่าทุกขวดก็น่าจะเป็นสีแดงปกตินะคะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้จะเปิดให้ดูว่า ข้างในเขาเป็นยังไง นี่ค่ะ สีเขาก็เข้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ นี่ ดูตรงปากขวดเขานะคะ ก็ยังมีเชื้อแดงอยู่ นี่ก็เป็นหัวเชื้อนะคะ เอาไปขยายต่อได้เลยนะคะ หัวเชื้อที่เก็บไว้นานๆเนี่ยเก็บไว้ได้เลยนะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ไม่เสียนะคะ ใช้ได้ค่ะนี่ต่ายก็มาอัปเดตให้ชมกันนะคะว่าตัวที่เราทำไว้นานๆแล้วเนี่ยพอผ่านไปจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เอามาถ่ายให้กับเพื่อนๆดูนะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่ายไม่มีตัวที่เก็บเกินหนึ่งปีนะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีตัวที่เก็บเกินหนึ่งปี ก็สามารถถ่ายแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้เลยนะ ต่ายเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกินหนึ่งปีจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วต่ายก็จะอธิบายวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าทำอย่างไร ให้น้ำธรรมดาธรรมดาในขวดทั้งห้าขวดนี้ กลายเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีประโยชน์อย่างมากต่อดินและก็พืชที่เราปลูกในสวนค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะทำในแบบฉบับที่ไม่ต้องใช้หัวเชื้อเลยนะคะ เราทำแบบเริ่มต้นเลยนะ เป็นสูตรอย่างละเอียดเลย เป็นสูตรฉบับคนที่ไม่มีหัวเชื้อนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ต่ายได้เตรียมมาแล้วนะคะ ก็คือน้ำห้าขวดนะคะ เดี๋ยวขอวางให้หมดก่อน อ่ะนม น้ำปลา เดี๋ยวจะอธิบายไปทีละขั้นตอนนะคะ ไข่นะคะ แล้วก็เป็นผงชูรสนะคะ อ่า นี่ค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคะ ต่ายจะขออธิบายยาวหน่อยนะคะ ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยส่งคำถามมาถามต่ายเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ น้ำที่เอามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในขวดทั้งห้าขวดนี้เนี่ยต่ายใช้เป็นน้ำสระนะคะ น้ำผิวดิน น้ำในบ่ออย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่หลังบ้านของต่ายเนี่ยมีสระน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็กรอกใส่ขวดมาทั้งห้าขวดแบบนี้ ใครที่ไม่มีน้ำสระสามารถใช้น้ำอ่างปลาได้ เพื่อนๆเลี้ยงปลาสวยงาม หรือว่าเลี้ยงปลาเพื่อการเกษตรใช้น้ำเหล่านั้นได้เลยนะคะ หรือบางคนไม่ได้มีน้ำที่เก็บไว้เลี้ยงปลาสวยงาม ปลาเพื่อการเกษตร ก็สามารถใช้น้ำคลองได้ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะ บางคนบ้านอยู่แถวคลองอะไรอย่างเงี้ย ให้ใช้เลยนะคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ให้เลือกใช้แหล่งน้ำตามธรรมชาติก่อน ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆ ก็เป็นน้ำฝน ถ้าไม่มีน้ำฝนที่เราเก็บไว้ในโอ่งในถัง ก็ใช้เป็นน้ำประปาได้ แต่น้ำประปาที่เอามาใช้นั้น เมื่อเพื่อนๆกรอกใส่ขวดแล้วจะต้องตากแดดก่อน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อคลอรีนนะ เพราะว่าในน้ำประปาเนี่ยเขาก็จะมีการเติมคลอรีนลงไปนะคะ เจ้าตัวคลอรีนเนี่ยแหละจะทำให้น้ำธรรมดามันกลายไปเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาน้ำประปาใส่ขวดแล้วก็ไปตั้งไว้กลางแดดเพื่อฆ่าเชื้อคลอรีนก่อนนั่นเองค่ะ โอเค จบเรื่องน้ำไปแล้วนะคะ เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะ วันนี้ค่ะ ต่ายก็จะเตรียมเป็นของอย่างง่ายเลยนะคะ ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือแน่นอนเลยตัวหลักตัวเอกของเราก็ต้องมีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนี่ค่ะ ไข่ไก่จะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือน้ำปลานะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตัวต่อมาเป็นผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็เป็นนมจืดค่ะ ทุกคนแนะนำว่าให้ใช้เป็นนมจืด จะไม่ได้ใช้เป็นรสหวานนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่ได้มีนม ไม่ต้องใช้นมก็ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวหลักๆของเขาคือ ไข่แล้วก็น้ำปลาเท่านี้เลยสองอย่างหลักๆของเขาคือสองอย่างนะ ถ้าเพื่อนๆจะเติมตัวผงชูรสมาก็ได้ หรือไม่เติมก็ได้ ไม่มีนมไม่ใส่นมก็ได้ มันเป็นอะไรที่เตรียมของไม่ยากเลยค่ะทุกคนนะ แต่อธิบายแบบนี้เลยนะ เตรียมของไม่ยากเลย ใช้ง่ายมากๆ เตรียมง่ายมากๆนี่นะคะ ของเหล่านี้สามารถเอามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้กลายเป็นน้ำสีแดงที่มีประโยชน์ต่อดินต่อดินและพืชได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันต่อเลยนะคะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนตอกไข่เลยนะคะ ตอกไข่ลงไปเลย เปลือกไม่ต้องทิ้งบี้เลยนะคะ บี้เปลือกลงไป แล้วก็ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อน ไข่หนึ่งฟอง ผงชูรสหนึ่งช้อน นี่กะกะเอาประมาณนี้ น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนเหมือนกัน คือที่ต่ายเอานมมาร่วมด้วยเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ต่ายเคยใช้นมจืดมาร่วมในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปรากฏว่า พอใช้นมแล้วเขาให้สีที่สวยมากนะคะ ก็เลย อ่ะ รู้สึกว่าเอานมมาใช้เนี่ย สีของเขาจะดูกลมกล่อมนะคะ เป็นแดงอมม่วงสวยดีนะคะ ก็เลยอ่ะเลือกใช้นมมาด้วย แต่ถ้าใครไม่มีนมไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เหมือนที่ต่ายได้บอกไปนะคะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เรา ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าการตีไข่แดง ให้แตกเนี่ยมันก็ใช้เวลานานหน่อยเนาะ ต้องพยายามตีให้เข้ากันนะคะ ให้เขาแตกดีนะ หกเลย <laughs> ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาแซวนะคะ บอกว่าเหมือนทำไข่เจียวเลย <laughs> ค่ะ ใช่ คล้ายๆเลยนะคะ แต่เวลาทำไข่เจียวแล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสเยอะขนาดนี้เนาะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาเยอะขนาดนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเปิดฝาขวดทั้งห้าขวดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมใส่ตัวอาหารลงไปนะคะ พวกนี้เขาเรียกว่าอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เราก็ต้องเติมอาหารลงไป เติมอาหารลงไปในขวดน้ำก่อน แล้วเราก็ตั้งขวดน้ำไว้ เดี๋ยวก็จะมีจุลินทรีย์เกิดขึ้นนะคะ ที่เขาอยู่ในน้ำเหล่านี้จะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วเขาก็จะกินอาหารที่เราใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวก็จะขับถ่ายออกมานะคะ เป็นแบคทีเรียสีแดง สีเขียว สีน้ำตาล สีแดงอมม่วงก็ว่ากันไปนะคะทุกคน หลังจากนั้นค่ะทุกคนเราก็จะใส่ตัวอาหารนี้ลงไปเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวปรับกล้องให้กับเพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะคะ ว่าเวลาที่ต่ายตักอาหารลงไปนั้นต่ายตักกี่ช้อน ขวดน้ำที่เราใช้นะคะ เพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะ ต่ายจะใช้ขวดประมาณนี้ พอขวดขนาดนี้นะคะ สิ่งที่ต่ายจะตักก็คือ หนึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้ใช้มากกว่านี้นะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าอยากให้แดงเร็วๆเติมไปสองช้อนเลยได้ไหมอะ ไม่ได้นะคะทุกคน เติมแค่ช้อนเดียวนะคะ พอเราเติมไปเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่แดงให้นะคะ ไม่แดงให้สักที อาจจะมีความช้า เติมไปช้อนเดียวก็โอเคแล้วนะคะ อ่า น่าจะติดอยู่ที่เปลือกไข่ เดี๋ยวขอเคาะเขานิดนึง โอเค ช้อนเดียวนะคะ มีเปลือกไข่ค้างๆตันๆอยู่นะคะทุกคน ขอแย่เขานิดนึงนะ ชึบ อืม ลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ยังไม่หมดนะ จริงๆอาจจะได้สักหกขวดด้วยซ้ำนะคะเนี่ย ยังเหลืออีกช้อนหนึ่ง หกเจ็ดขวดได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ต่ายเตรียมมาแค่ห้าขวดเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราปิดฝาเลย ปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราทำการเขย่า พอเขย่าเสร็จเราก็ตั้งไว้นะคะ เมื่อก่อนนะ ต่ายก็ต้องยอมรับเลยว่า เวลาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ต่ายเข้าใจว่าจะต้องตากไว้ตรงกลางแดดจัดๆร้อนๆเลยกลางแจ้งเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องตากแดดแบบกลางแจ้งขนาดนั้นก็ได้นะคะ เราตากไว้ในพื้นที่ที่โดนแดดบ้าง มีร่มบ้างนะคะ มีแดดในบางเวลา มีร่มในบางเวลาก็ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ต่ายก็จะตั้งไว้ตรงนี้แหละค่ะ เพื่อนๆก็จะมองเห็นเนาะว่าเนี่ย เขาไม่ได้แดดจัดเลยนะคะ บริเวณที่ต่ายอยู่ตรงนี้ไม่ได้แดดจัดเลยนะคะ มีโดนแดดบ้าง ได้ร่มบ้าง นี่ก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลย มี มีแดดบ้าง โดน โดนแดดโดนร่มบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีของเขาเองค่ะทุกคน ตั้งไว้ในที่ที่เรามองเห็นง่าย เวลาที่เราเดินมาเข้าสวนเข้าแปลงผักเนี่ย เราก็จะได้มาคลายฝามาเปิดฝาเขาด้วยนะคะ เพื่อระบายแก๊สนะ การระบายแก๊สเนี่ย ต่ายก็จะทำทุกๆ สองถึงสาม วัน ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าจะต้องมาเปิดทุกวันนะคะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตั้งขวดทั้งห้าขวดไว้แบบนี้ แล้วก็รอเวลานะคะ หลังจากนั้นเขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีเริ่มจากการเริ่มเป็นสีชมพู เริ่มมีตะกอนอยู่ที่ก้นขวด แล้วก็จะเริ่มแดงนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีของเขาเป็นพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะคะ หน้าที่ของเราก็คือมีหน้าที่ในการมาเปิดฝาบ้างนะคะ ผ่านไป สองสาม วันมาเปิดฝาเพื่อคลายแก๊ส แล้วก็ปิดฝาแบบนี้คืน แล้วก็ตั้งไว้คืน อาจจะมีการเขย่าบ้างเพื่อช่วยกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ในบางวันเราก็อาจจะมาช่วยเขาเขย่าแบบนี้บ้างนะคะ เขย่าบ้าง เปิดฝาคลายแก๊สบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอยสังเกตพัฒนาการของเขาต่อไป เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่อยากจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ แต่ก็มาบอกวิธีการอย่างละเอียดเลยนะ ข้อสำคัญคือการเตรียมน้ำนั่นเองนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวพัฒนาการของเขาเป็นอย่างไร ต่ายก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ